วันนี้ใครจะมีโชค รับทรัพย์ก้อนใหญ่จากสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมติดตาม PormorThai ในช่องทาง TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ไว้ด้วยนะครับ จากการตรวจดวงชะตา คนที่จะมีโชค ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ คือ คนที่เกิดวันที่ หกถึงแปด สิบสองถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เดือนเมษากรกฎา ตุลา มกรา เป็นคนที่จะมีโชคใหญ่ในวันนี้ วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เดือนพฤษภา สิงหา พฤศจิกา แล้วก็กุมภา คุณมีโอกาสถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล คนที่เกิดวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มิถุนา กันยา ธันวา และมีนา ขอโชคดีครับ